ธรรม ซึ่งในขบวนพาเหรดจะมีชุดไทยมุสลิม ชุดบอลลูนสีเขียว เป็นชุดวัฒนธรรม
รอยยิ้ม อิ่มน้ำใจ รอย พาเกิดผล ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานในหมู่คน
เจ้าขุนในเมือง และพระบรมวงศานุวงศ์ ผู้ถือตราวิทยาลัย นายปนวัฒน์ธรรมประจักษ์จริง คือแผ่นดินจึงร่มเย็นตลอดมา นครศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ศิลปะและวัฒนธรรมไทยพื้นบ้านของภาคใต้ ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่แสดงถึงความผูกพันของวิถีชีวิต
งามสะพรั่ง วัดเวียงวัง จอมกษัตริย์ฉัตรจักรี คุ้มชี
และเป็นต้นแบบของพยาบาลทั่วโลก ท่านได้อุทิศชีวิตในการ พยาบาลช่วยเหลือผู้ได้ ของพยาไทย วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานี นำเอกลักษณ์เมืองคนดี ชักพระประเพณี อุดมสมบูรณ์ของสายชล ช่วยนำผลบุญอานิสงส์สร้างความดี ชี้นำความสามัคคี คน
ลำดับถัดไปค่ะ ใต้วิทยาลัยตา สารเล็ง นางสาวนาชาตา สารวงศ์ ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10
ปะการังใต้ทะเล เสน่ห์หาดทรายงาม น้ำตกสวยตระการตา เรียนท่านประธานในพิธีและ ผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวรัชนีเสนาตัวแทนนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรม โรงวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรังโดยนายกสโมสรนักศึกษา นายธวัชชัย อินอาจพร้อมกุหลาบธงทั้งสอง นางสาวกาญชนีคงชีและนางสาวสุขใจ ตามด้วยขบวนอัญเชิญพานพุ่มโดยนางสาวพรวนาวรรณเก่าชีและ เป็นการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร ขบวนพาเหรดวสสประเทศไทยใส่ใจสุขภาพรักธรรมชาติรักวัฒนธรรมไทย นำโดยป้ายวิทยาลัยสิรินธรลำลี พันไม้ประจำวิทยาลัย หน้าที่สามัคคีเสียสละสัจจะกตเวที และธงวิทยาลัยโดยผู้นำนักกีฬาในลำดับถัดไปขอให้ท่านผู้ชมรับความตื่นตาปัญญาท้องถิ่นหัตถกรรมจิตรกรรมโดยฝีมือนักศึกษา ลากจูวิทยากรและเอกลักษณ์ทางภูมิปัญญาลวดลาย
อาชีพนะครับอาชีพแรกก็คือ อาชีพด้านการสาธารณสุข อาชีพที่สองก็คืออาชีพ เป็นคุณครู นะครับ สองกลุ่มอาชีพเนี่ยครับ
วิทยาลัยแพทยศาสตร์ภาคใต้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านเดินทางมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการพัฒนา วิทยาลัยการสาธารณสุข และวิทยาลัยแพทยศาสตร์ภาคใต้ ครั้งที่ 26 ดุหยงเกม และกีฬาสถาบันพระบรม ในการดำเนินการมีการกิจกรรมระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2567 โดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจำนวน 10 รายการ ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนต่างๆ ในจังหวัดตรังอาทิเช่น
จากการที่ท่านผอ.สุทัศน์ได้กล่าวรายงานการจัดโครงการในวันนี้ เราจะเห็นว่าในกระบวนการจัดการศึกษานอกจากการพัฒนานักศึกษา ต้องอาศัยความมีวินัยความขยันและความอดทนในการฝึกซ้อม การเตรียมงานเพื่อปฏิบัติตามกฎกติกา มากค่ะ เสียงดังมากเลยนะคะ ก็บัดนี้ค่ะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการพัฒนาด้านสุขภาพ ทะนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมและการสร้างเครือข่ายวิทยาลัยพยาบาลและวิทยาลัยการสาธารณสุขภาคใต้ ครั้งที่ 26 ดุหยงเกมส์และกีฬาสถาบันพระบรมราชชนก นะคะที่ตั้งใหม่นะคะแต่ว่าดำเนินการมานานแล้วล่ะค่ะประมาณสัก50 ปี ซึ่ง หลักการสำคัญก็คือการส่งเสริมด้านสุขภาพระดับปฐมภูมิอันนี้ในสถาบันก็จะมีวิทยาลัยนะคะเป็นวิทยาลัยพยาบาลทั้งหมด 30 แห่ง และวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรและอื่นๆอีกนะคะทั้งหมด 9 แห่งแล้วก็มีศูนย์แพทย์นะคะซึ่งเป็นวิทยาลัยแพทยศาสตร์อีก 3 แห่งทั่วทั้งประเทศใน 30 จังหวัด ทั้งนี้ก็จะเป็นมาร่วมกันแข่งขันกีฬาของสถาบันนะคะเป็นภาค 6 ซึ่งมีวิทยาลัยทั้งหมด 8 แห่ง ก็มาร่วมทำงานกันนะคะก็หลักการก็คือทำให้เกิดการส่งเสริมเพราะว่าเราเป็นสถาบันที่ทำงานทางด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นในการส่งเสริมทางด้านสุขภาพเราจะไปส่งเสริมสุขภาพผู้อื่นเราก็ต้องส่งเสริมสุขภาพของตัวเราเองทีนี้การทำงานร่วมกันเนื่องจากกระจายอยู่กันทั้งประเทศการทำงานร่วมกันจึงเป็นสำคัญแล้วกีฬาก็จะเป็นจุดสำคัญอันหนึ่งนะคะที่ทำให้ทุกคนได้มี การทำงานร่วมกันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะไม่ใช่เฉพาะในการแข่งขันตั้งแต่การฝึกซ้อมนะคะต้องมีความอดทนนะคะมีความเสียสละเพราะว่าทุกคนก็ยังต้องเรียนหนังสือก็ทำให้เกิดความเสียสละนะคะซึ่งตรงกับอัตลักษณ์ของสถาบันสบช.ก็คือวินัยหน้าที่สามัคคีเสียสละสัจจะกตเวทีค่ะอันนี้ก็จะทำให้ได้ส่งเสริมและทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมการแข่งขันกีฬาเราก็จะทำกันภายในแล้วก็จะไปแข่งกันในภาคอื่นๆอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากครบหมดแล้วค่ะแล้วหลังจากครบหมดเราก็จะมีการแข่งขันกันกีฬากันระหว่างมหาวิทยาลัยด้วยนะคะมหาวิทยาลัยต่างๆอันนี้เนี่ย สำคัญเลยนะคะเด็กนักศึกษาในปัจจุบันเนี่ยเราต้องมีการส่งเสริม ความสามารถสมรรถนะนอกจากทางด้านการเรียนการศึกษาแล้วนะคะจะต้องมีสมรรถนะอื่นๆเป็นองค์ประกอบเพราะเราก็เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กไทยเรา มุ่งเน้นกับทางเรื่องของทางสื่อโซเชียลมีเดียเยอะเพราะฉะนั้นการที่เขาได้มารวมกันกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ ทิ้งสื่อโซเชียลมีเดียไปชั่วระยะหนึ่งแต่ว่าก็ได้มาร่วมกันอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เกิดสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะอย่างที่กล่าวแล้วถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพของตนเองแล้วเราจะไปดูแลสุขภาพของผู้อื่นได้อย่างไรค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะทีม ทางวิทยาลัยทุกวิทยาลัยท่านผู้อำนวยการท่านผู้บริหารของคณะทั้งสองคณะคือคณะพยาบาลศาสตร์และคณะสาธารณสุขศาสตร์และเวชศาสตร์สหเวชศาสตร์ก็เข้ามาร่วมมือกันในส่วนนี้ค่ะ
ในส่วนของปิงปองเจ็ดสีนี่เรา ส่งเสริมในสุขภาพของประชาชนด้วยไหมครับ
ค่ะสำหรับสถาบันพระบรมราชชนกนะคะเราเป็น World Class University for Primary Care ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกในด้านของระบบสุขภาพปฐมภูมิซึ่งในปัจจุบันเนี่ยระบบสุขภาพนะคะที่จะทำให้เกิดความมั่นคงและยืนนานนะคะมีความ ยั่งยืนก็คือระบบสุขภาพปฐมภูมิโดยการที่ให้ส่งเสริมให้ประชาชนได้ดูแลสุขภาพของตนเองและดูแลสุขภาพกันเองเพราะว่าเราเป็นสังคมผู้สูงอายุละแบบสมบูรณ์ละเพราะฉะนั้นการที่เรามีแต่ผู้สูงอายุเป็นส่วนมากเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพตนเองและกันเองเนี่ยมันก็จะทำให้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของระบบสุขภาพมากขึ้นเนื่องจากสถาบันพระบรมชนกเราเนี่ยเรามุ่งเน้นในเรื่องของสุขภาพระดับปฐมภูมิเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องฝังนะคะปลูกฝังให้กับทั้งนักศึกษาคณาจารย์และผู้บริหารทุกคนก็คือการดูแลสุขภาพของตนเองก่อน หลักการของปิงปองจราจรชีวิต7สีก็คือการนำเอาหลักการของ สีนะคะที่มีอยู่ทั่วๆไปที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะนะคะเราเห็นไฟจราจรนะคะมี3สีคือสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะคะแต่ปิงปองจราจรชีวิต7สีเนี่ยเรานำ7สีเข้ามาโดยการที่แบ่งนะคะแบ่งผู้ป่วยนะคะหรือคนปกติธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแบ่งไม่ว่าจะเป็นโรคเราเริ่มด้วยการที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางโรคไม่ติดต่อนะคะซึ่งตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ถ้าเราได้ฝึกนะคะให้นักศึกษาเข้าใจรวมทั้งประชาชนด้วยไม่ว่าจะเป็นอสม.ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะไม่ใช่วิชาการมากแบ่งกลุ่มนะคะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงมากนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่มีสีดำนะคะถ้าเสี่ยงรองลงมานะคะก็จะสีก็จะถัดไปจนสีเป็นสีแดงส้มเหลืองแล้วก็เขียวแล้วก็ในที่สุดก็ เป็นสีขาวนะคะในที่สุดก็จะเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ ผู้ที่มาทำงานทางด้านนี้นะคะเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าตัวเองอยู่ที่สีแดงเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับไม่ให้ตัวเองกลับไปกลายเป็นสีดำซึ่งอันนั้นแย่แล้วนะคะก็คือเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วนะคะให้ค่อยๆผ่อนกลับมาเป็นสีส้มพอเราเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยเราเข้าใจง่ายขึ้นอันที่สองการที่ได้ปรับสีเนี่ยจะทำให้คนตัวเองเนี่ยที่ดูแลสุขภาพตนเองเนี่ยนะคะได้เข้าใจแล้วก็ได้เกิดกำลังใจที่จะทำให้สุขภาพของตนเองเนี่ยเป็นสีที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะประกอบกับ การดูแลสุขภาพปฐมภูมิเรามีอสมเนี่ยก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะเป็นคนที่เข้ามาช่วยในการใช้อุปกรณ์เครื่องมือนะคะโดยได้รับการฝึกฝนจากทางวิทยาลัยพยาบาลและวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรของสถาบันพระบรมราชชนกค่ะก็จะเห็นว่าท่านคณาจารย์นะคะของวิทยาลัยทั้ง30วิทยาลัยเนี่ย ต้องเข้าใจในบทบาทตรงนี้ แล้วก็ เป็นผู้ที่เสียสละอย่างมากนะคะเพราะทำงานกับชุมชนนะคะแล้วก็เข้าใจชุมชน แล้วทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดความเข้มแข็งแล้วก็มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ต้องไปถ่ายทอดให้นักศึกษาได้เข้าใจในบริบทของตรงนี้ เมื่อนักศึกษาเข้าใจแล้วก็จะสามารถที่ทำให้จบออกไป ก็สามารถที่ทำให้ไปดูสุขภาพของประชากรทั้งประเทศได้ค่ะประเทศเราก็จะมีสุขภาพที่เข้มแข็งสุขภาวะด้วยไม่ใช่สุขภาพนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูมากกว่าสุขภาพเราดูทั้งสังคมอารมณ์จิตใจต่างๆ ประเทศเราก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาพยาบาลมากขึ้นค่ะ